ทหารราชมนูได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเกียรติธรรมและมีความเข้มงวดในการปกป้องชายแดนไทยทั้งๆที่ต้องต่อสู้กับปัญหาที่มาจากฝั่งเมียนมาซึ่งเป็นปัญหาที่ไม่ง่ายในการกำจัดกล่าวคือการลักลอบเข้าประเทศของชาวเอธิโอเปียซึ่งเป็นการหนีตายจากภัยร้ายในประเทศต้นบ้านการตามติดและป้องกันการลักลอบเข้าประเทศของเจ้าหน้าที่ทหารราชมนูได้ทำอย่างมีประสิทธิภาพ จนได้พบกลุ่มชาวเอธิโอเปียที่ลักลอบเข้ามาจำนวนมากถึง 14 คนที่พื้นที่ริมแม่น้ำเมยอำเภอพระจังหวัดตาก เมื่อเจ้าหน้าที่ทหารราชมนูได้พบกลุ่มชาวเอธิโอเปียก็ได้ทำการสอบถามเบื้องต้นและพบว่าพวกเขามาจากเมืองเฮงเชงซึ่งเป็นสถานที่ตั้งอยู่ตรงข้ามบ้านห้วยน้ำนักจังหวัดตากพวกเขาก็ได้รับสารภาพว่าเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและหนีตายข้ามมายังฝั่งไทยเพื่อหลบหนีภัยร้ายในประเทศต้นบ้านซึ่งเป็นสิทธิที่ถูกรัฐบาลไทยยอมรับและปกป้อง เจ้าหน้าที่ทหารราชมนูได้ทำหน้าที่อย่างเกียรติธรรมและมีความเข้มงวดในการปกป้องชายแดนไทยจนได้ควบคุมตัวชาวเอธิโอเปียที่ลักลอบเข้าประเทศไทยได้สำเร็จ จากนั้นก็ได้ส่งพันตำรวจสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายและมีความเข้มงวดในการปกป้องชาวไทยจากภัยร้ายที่มาจากฝั่งตรงข้าม แต่ที่น่าสนใจคือการลักลอบเข้าประเทศของชาวเอธิโอเปียนี้ไม่ใช่เพียงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแต่เป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาแล้วนานซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารราชมนูและตำรวจได้ทำหน้าที่อย่างมีความรับผิดชอบและมีความเข้มงวดในการปกป้องชาวไทยจนได้รับความยอมรับจากชาวไทยทั่วไปซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและเป็นการปกป้องชาวไทยอย่างเต็มที่ แต่ถ้าพวกเราเชื่อว่าการลักลอบเข้าประเทศของชาวเอธิโอเปียเป็นสิทธิที่ถูกรัฐบาลไทยยอมรับและปกป้องก็ควรจะมีการสนับสนุนและช่วยเหลือพวกเขาให้มากขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและควรจะมีการพูดคุยและสนับสนุนให้มากขึ้นจะเห็นว่าการปกป้องชาวไทยจากภัยร้ายที่มาจากฝั่งตรงข้ามเป็นเรื่องที่สำคัญมากและเจ้าหน้าที่ทหารราชมนูและตำรวจได้ทำหน้าที่อย่างเกียรติธรรมและมีความเข้มงวดในการปกป้องชาวไทยอย่างเต็มที่